สวัสดีครับ ผมยิป จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สมัยที่ฮอนเรียนจบปวช เขาก็ได้มาทำงานที่เดียวกับพ่อของเขา หลังจากเขาเข้าไปทำงานได้ประมาณสองเดือน ก็ได้ไปรู้จักกับเพื่อนที่เข้าทำงานพร้อมกัน ที่ชื่อว่าเดย์ เดย์นั้นเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา ชอบสังสรรค์ช่วงสุดสัปดาห์เป็นประจำ แต่มีอยู่วันหนึ่ง เดย์มาชวนฮอนไปเที่ยวชายหาดแห่งหนึ่ง โดยที่เดย์บอกว่าจะเอารถกระบะไปสองคัน มีเดย์กับแฟน เพื่อนผู้ชายสองคน และผู้หญิงอีกสามคน แล้วก็มีหลานชายอีกหนึ่งคนด้วย พวกเขาได้เดินทางกันไปในช่วงเย็นวันเสาร์ เปิดท้ายกระบะกินเหล้ากันตอนบ่ายๆ แล้ววันอาทิตย์ก็ค่อยกลับ ฮอนเลยตอบตกลงไปด้วย เพราะชอบเที่ยวทะเลอยู่แล้ว หลังจากเลิกงานวันเสาร์ประมาณบ่ายสาม เขาก็ได้เดินทางไปหาเพื่อน พอไปถึง ฮอนก็ได้ไปรู้จักกับหลานชายของเดย์ เขามีชื่อว่าโป้ง อายุสิบห้าปี พวกเขาพากันขับรถมาตามเส้นทางเรื่อยๆ พากันลัดเข้ามาที่ถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งมีแต่ป่ามันสำปะหลังกับป่าสับปะรด เส้นทางที่เขาไปนั้นมันดูน่ากลัวมากๆ แล้วพอดีที่ฮอนปวดฉี่ เขาเลยบีบแตรเป็นสัญญาณบอกเพื่อนคันหลังให้ไปจอดก่อน จากนั้นรถก็ค่อยๆจอดที่ริมถนน มีต้นหูกวางขนาดใหญ่ สามคนโอบต้นหนึ่งอยู่พอดี ฮอนกับเดย์เลยเดินจะอ้อมไปหลังต้นไม้นั้น เพื่อที่จะทำธุระส่วนตัว แต่พอเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะหลังต้นหูกวางมีกระทงใบตองวางอยู่ สามสี่ อัน และใกล้กันนั้นมีศาลไม้เพียงตาหลังเล็กตั้งอยู่ ฮอนหันไปสบตากับเดย์แล้วก็ยกมือไหว้พร้อมกัน แล้วก็เดินเลยเข้าไปในป่าสักหน่อย ทำธุระเสร็จออกมาก็ไหว้อีกหนึ่งที จังหวะที่เดินกลับไปที่รถ โป้งหลานชายของเดย์ก็เดินสวนมาพอดี โป้งได้บอกกับฮอนและก็เดย์ว่า เพิ่งจะปวดฉี่นะพี่ รอผมแป๊บหนึ่งนะ ทั้งสองคนก็พยักหน้าให้ โป้งเลยเดินอ้อมด้านหลังต้นไม้ไป โป้งหายไปประมาณสองนาทีแล้วก็เดินออกมา ท้องฟ้าก็เริ่มจะค่ำลง ฮอนเลยบอกกับเดย์ว่าจะนั่งกระบะหลัง แล้วโป้งก็ขอมานั่งด้วย ขณะที่รถสตาร์ทเครื่องกำลังจะออกตัว ฮอนมีความรู้สึกว่ารถมันยวบและก็เด้งขึ้น เหมือนมีคนขึ้นกระบะท้ายมาอีกคน ฮอนเริ่มใจคอไม่ดีคิดในใจว่า กูเจอผีแน่ๆทริปนี้ และแล้วรถก็ขับมาถึงหาด ทั้งสองคันจอดรถเคียงกัน เปิดไฟหน้ารถ แล้วก็เปิดท้ายเอาเครื่องดื่ม เอาเสื่อมาปู ฮอนนั้นอยู่ฝ่ายทำกับแกล้ม คอยปิ้งหอยแครงปลาเผา กุ้งย่าง ปูทะเลที่เตรียมมา เสียงคลื่นซัดสาดมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า พวกเขาก็เริ่มตั้งวงเอากีตาร์มานั่งเล่นร้องเพลงกัน ฮอนที่กำลังยืนย่างกุ้งอยู่ ก็เหลือบมองไปเห็นเงาดำๆ เดินไปเดินมาอยู่รอบๆวงเหล้าของฮอน แล้วจู่ๆโป้งก็บอกว่าปวดฉี่อีกแล้ว ขอไปฉี่ตรงนั้นก่อนนะ แล้วโป้งก็เดินตรงไปที่ฮอน แล้วก็เห็นเงาดำนั้น ฮอนที่เห็นว่าโป้งนั้นยืนเก้ๆกังๆอยู่ เลยคิดว่าจะเดินไปดูสักหน่อย แล้วจู่ๆโป้งก็ล้มฟุบลงไป ฮอนตกใจรีบวิ่งไปหา แต่จู่ๆโป้งก็ลุกขึ้นมาเดินสวนกลับ ตอนที่เดินสวนออกมานั้น หน้าของโป้งมองตรง แต่ตาหันมามองฮอน แววตาที่มองมันนั้นมันแข็งมาก ตาเหลือกแทบจะทะลุออกมา ฮอนเลยถามโป้งว่าเป็นอะไรไหม โป้งเองก็ส่ายหัวประมาณว่า ไม่เป็นไร โป้งเดินกลับเข้าไปในวง แล้วก็หยิบกุ้งที่กำลังย่างอยู่บนเตาร้อนๆ หยิบมาหักครึ่ง เคี้ยวกินต่อหน้าทุกคน ฮอนก็เลยทักไปว่า เฮ้ย มึงกินแบบนี้มันไม่คาวเหรอวะ โป้งหันมาบอกฮอนว่า ไม่ อร่อยดี กูหิวเว้ย กูจะกินมันดิบๆให้หมดเลยเว้ย เดเดินมาบอกว่า มันดิบ พยาธิมันเยอะ ให้พี่เขาทำให้เสร็จก่อนค่อยกิน ไปนั่งร้องเพลงชงเหล้าให้พี่ก่อนไป โป้งเงยหน้าขึ้นมาเสียงแข็งตอบกลับพี่เดไปว่า กูไม่ไป เดก็เลยโมโหเลยคว้าคอเสื้อของโป้งไว้ ฮอนรีบเข้ามาห้าม แต่โป้งเองเอามือมาปัดแขนของเดมาโดนฮอน จนกระเด็นไปถูกต้นสนใกล้ๆ ในตอนนั้นพวกสาวๆเริ่มจะกลัวกันแล้ว เพราะบรรยากาศมันไม่ดีซะเลย เวลาตอนนั้นประมาณห้าทุ่มกว่าๆ มีชาวบ้านเหมือนเป็นชาวประมงนั้นเดินมากับลูกสาว อายุราวๆสามขวบ แกเดินมาตรงที่พวกของฮอนนั่งอยู่ แต่ลูกสาวของชาวประมงคนนั้นดูหวาดกลัวแปลกๆ คอยแอบมองอยู่ข้างหลังพ่อของเธอตลอดเวลา เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเลยไปถามว่า กลัวอะไรจ๊ะ ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกนะ เด็กคนนั้นพูดอะไรสักอย่างให้เธอฟัง หลังจากที่เธอฟังแล้ว หน้าของเธอคนนั้นก็กลับถอดสี แล้วเธอก็มาเล่าให้คนในวงเล่าฟังว่า น้องเขาเห็นว่ามีผู้ชายอยู่ในร่างของโป้ง มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่คอ อีกสองคนกอดเอวไว้ ซึ่งมันน่ากลัวอย่างมากตอนที่เธอฟัง แล้วชาวประมงคนนั้นก็บอกอีกว่า ผมเห็นพวกคุณมานั่งกินกันอยู่นานแล้ว มีคนยืนอยู่บนหลังคารถสี่ห้าคน มองมาที่พวกคุณ พอน้องคนนี้เดินไปหาที่ต้นสน คนพวกนั้น ก็กระโดดลงมาจากรถเดินตามไปเลย ทีนี้ฮอนเลยหันกลับไปมองที่โป้งอีกหนึ่งครั้ง ก็เห็นเป็นหน้าผู้ชายขึ้นซ้อนกับใบหน้าของโป้ง แล้วผู้หญิงที่ขี่คอก็ก้มหน้าลงมามองฮอน ผู้หญิงคนนั้นผมกระเซาะกระเซิงตาแดงก่ำกอดเอวอยู่ ก็ชี้หน้าฮอนเชิงบอกว่า อย่ามายุ่ง ฮอนเองก็ตกใจมากรีบเดินไปกระซิบบอกกับพี่เดว่า โป้งน่าจะไปทำอะไรสักอย่างแน่เลย ทำไมผีตามมาเยอะมากๆเดเลยเดินไปถามชาวประมงคนนั้นว่า มีวัดไหมครับแถวนี้ โดยแกก็บอกว่า ไอ้มีนะมันมีอยู่แล้วแต่มันไกลมากนะสิ และพระก็คงจำวัดหมดแล้ว แต่ถัดจากเนินหินตรงนั้นไกลๆ มีพระธุดงค์ปักกลดอยู่ตรงชายหาดนะ แต่ตอนนี้ท่านคงไปเดินจงกรมอยู่ ยังไงก็พาไปหาท่านก็ได้เผื่อท่านแก้ไขอะไรได้ พูดจบแค่นั้นโป้งก็พูดออกมาว่า ไอ้นี่มันลบหลู่กู กูจะเอามันไปอยู่ด้วย และโป้งก็ออกวิ่งลงไปในทะเล เดจึงรีบกระโดดกอดเอวไว้ แต่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กตัวเล็กๆสามารถลากตัวพี่เดให้ลงไปในทะเลได้ด้วยฮอนและผู้ชายอีกสองคนรีบกรูกันลงไปช่วยจับโป้งเอาไว้ท่ามกลางเสียงร้องของสาวๆและโป้งเองนั้นพยายามสะบัดสลัดพวกของฮอนจนกระเด็นหมด และกำลังจะเดินลงทะเลอีกหนึ่งครั้ง แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ภาษาบาลีดังมาจากไกลๆร่างของโป้งหยุดเหมือนถูกตรึงเอาไว้ เสียงร้องโอดโอยทรมานทั้งหญิงชายออกมาจากปากของมัน พลันมีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินมาที่พวกของฮอน ทีนี้ทุกคนต่างวิ่งมากราบไหว้ท่านกันหมด ท่านจึงถามว่า ทำไม มาแฝงร่างเด็กหนุ่มคนนี้ มีอะไรกัน แล้วก็มีเสียงผู้ชายแก่ๆที่ออกมาจากปากของโป้งพูดขึ้นมาว่า พวกผมนะ คือดวงวิญญาณตายโหง ประสบอุบัติเหตุตายคาที่ ตรงที่มันจอดฉี่กันนั่นแหละ เด็กหนุ่มคนนี้มันลบหลู่พวกผมฮอนนั้นก็เลยถามกลับว่า โป้งไปทำอะไรให้ โป้งชี้หน้าฮอนกับเดย์แล้วบอกว่า มันไปฉี่ใส่แก้วพลาสติกที่อยู่ตรงกระทง ที่เขาเอาของมาวางเซ่นไหว้ เท่านั้นยังไม่พอ มันยังเอาใส่แก้วที่ตรงศาลเพียงตาอีก แล้วรู้ไหม น้องของมึงเนี่ยมันพูดว่าอะไรฮอนเองก็ส่ายหน้า และโป้งก็พูดต่อว่า มันบอกว่า กินข้าวอ่ะเดี๋ยวมันก็จะติดคอ ไม่มีน้ำได้ไงวะ เดี๋ยวเอาน้ำให้มันกินหน่อยคอจะได้ไม่แห้งฮอนกับเดย์ที่ฟังแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง ไม่คิดว่าโป้งจะกล้าทำถึงขนาดนี้ หลวงพ่อท่านเลยบอกว่า แล้วจะให้ทำอย่างไร ซื้อของไปเส้นใหม่ไหม วิญญาณพวกนั้นก็บอกว่าไม่เอา จะเอาบุญใหญ่อย่างเดียว พระท่านเลยถามกลับไปว่า ให้บวชเณรงั้นหรือ โป้งพยักหน้าแล้วบอกว่า ให้โอกาสหลังจากนี้สิบวัน พรุ่งนี้ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย และไปบวชเณรให้หนึ่งเดือน ไม่อย่างนั้น กูจะเอามันไปอยู่ด้วย พูดจบ โป้งก็หงายหลังลงไปในทะเล เมื่อเห็นแบบนั้น เดย์ก็วิ่งลงไปอุ้มโป้งขึ้นมาไว้บนเสื่อ พอโป้งตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณตีห้า ก็ได้ความว่าไปทำแบบนั้นจริงๆ เลยโดนฮอนกับเดย์สั่งสอนกันซะยกใหญ่ และเมื่อถึงเวลาที่พวกเขากลับไปตรงนั้น ก็ได้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอขมา พอกลับไปที่บ้านของโป้ง ก็ไปบวชเณรตามที่หลวงพ่อท่าน บิณฑบาตวิญญาณผีตายโหงไว้หนึ่งเดือนจริงๆถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ